รถมือสอง jk สวัสดีค่ะ เก๋งมือสองราคาประหยัดนะคะ มาให้ชมกันอีกแล้วค่ะทุกท่านนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่แอดมินได้คัดสรรมาให้ชมกันนะคะ สำหรับท่านที่มองหารถเก๋งราคาหลักหมื่นค่ะ รถคันนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นรถ Mazda สาม นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์หก ค่ะ ขับขี่วิ่งได้ทรงซิ่ง จัดทรงลงแม็กเรียบร้อยนะคะ ของแต่งก็จะพอมีบ้างนะคะ Mazda สาม โฉม BK หนึ่งจุดหก Sedan ปี ศูนย์หก เกียร์ออโต้ค่ะ ล้อแม็กเกวัดนะคะ ใช้งานได้ปกติกระจกขึ้นลงไฟฟ้าเชื้อเพลิงได้สองระบบค่ะ สนใจดูรถได้ที่จังหวัดอยุธยาเลยนะคะ โทรติดต่อโทรนัดหมายล่วงหน้า และไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านและความสบายใจของท่านนะคะ สวัสดีค่ะ